สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปแบบ สบายๆนะตุ้มโฮมยามเช้านะที่ร้านเตี๋ยวโต๊ะมีเยอะแยะให้นั่งไม่นั่งนะมาเบียดกันนั่งอยู่ที่ครัวนะคุณผู้ชม นะรับชมอย่างน้อย
เอาแม่แม่แม่อยู่กับซี่ไหม
สี่นาทีนะครับ
อยู่กับซี่อยู่ป่ะ ถ้าอยู่กับซี่เรากินข้าวโอเคถ้าอยู่กับซี่เรากินข้าว
<laughs> โอ้โหได้อะไรมา
กล้วยหลังบ้าน
หลังบ้านใคร
เฮ้ยทำไมบางต้นมันจะเป็นสีเขียวสุกแบบเขียว
อ๋อใช่มันสุกแล้ว
บางต้นมันจะเป็นสีอย่างนี้
อืมใช่
มันคือกล้วยอะไร
สีแดงมันมีหลายพัน
มันน่าจะเป็นกล้วยหอมทองอันหนึ่งกล้วยหอมเขียวอันหนึ่ง
เหรอเอ้ยอย่างนี้เราต้องเก็บพันธุ์อันนี้ไว้
อืม นี่หลังบ้านแอนเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่ไง
โอ้น่ากินมากเลยนะเนี่ย
อุ้ยชิมไป
ถ้าไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ชิมไปลูกหนึ่งแล้วชิมไปลูกหนึ่งแล้วอร่อยมาก
ร้านสะดวกซื้อเนี่ยลูกละเจ็ดแปดบาทนะเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวชิ้มก่อนลูกหนึ่งนะฮะ
เหรอ โอ เออใช่ใช่
กล้วยหอมเนาะย่าเนาะ
เดี๋ยวบ่มไว้
นี่คุณผู้ชมโอ้โหเนื้อสวยมาก
อืม
นึก เมนูเช้านี้นะฮะคุณผู้ชมมาเด้อตุ้มโฮม ยามเช้ากับสวนะฮะ มีเมนูน้ำพริกนะปลาทอด
มาพี่มากินข้าวด้วยกัน
ไข่ปลาโลปลาดุกแล้วก็หมูอู้น่ากินทุกอย่างเลย
แอดมินไปทางนู้นไม่มาเนาะไอ้นี่เนี่ยหมูสเต็กของน้ำมนต์นั่นเนี่ย
อยากมาทอดต่ออย่างนี้เหรอ
อืม
อืม ใครเห็นเมนูเช้านี้ของพวกเราคงจะยำยายใหญ่ย้อยแน่เลย
รางวัลได้รางวัลแล้วบอกได้ ได้แล้ว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำเดียว เป็นยังไง
ได้กินอร่อยแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยค่ะ
จะหาที่ไหนได้
จะหาที่ไหนได้
เออ ที่นี่ที่เดียวได้กินด้วยได้ถ่ายคลิปด้วยอือหื
โอ้คืองามโอ้ไม่ใช่เมื่อวานเนี่ยไลฟ์สด
อ
ลุงบอกว่าอะไรนะไข่ต้มไข่ไข่พะโล้
หืม
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้
อ๋อเขาเห็นไลฟ์สดป้าไทยบ้าน
เออ
บ้านลุงเปิดบนรถตู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเสือเสือเสือโชว์เสือโชว์แล้วแล้วจะเอานิดหนึ่ง
หืม ร้อนมาก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ
กินกล้วยไม่ได้
นะ เป็นยัง
กินกล้วยออกสื่อไม่ได้
อ๋อ
อืม เอ ไอ ไม่มัก
อ๋อไอไม่ชอบ
อืมกินอย่างอื่นได้อยู่ คุณผู้ชมดูนะให้นี่นะฮะเบื้องหลังการกินข้าวของยูทูบเบอร์นะฮะกินเปล่าๆเฉยๆไม่ได้นะฮะต้องมีกล้องด้วยนะครับผมนะฮะหิวแสงนะฮะหิวข้าวด้วยหิวแสงด้วยนะ <laughs> โอ้ย
เราก็ไม่ใช่
ถ้ากินเหรอ
เหมือนลุงว่าเลยนะเห็นไหมโต๊ะกินข้าวมีเก้าตัวมานั่งกินอยู่ในแคร่ <laughs> โอ้ย อ่ะคุณผู้ชมนะขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะ รับชมอย่างน้อยกี่นาที
สี่นาที ขอรับชมให้สี่นาทีด้วยนะคะ
อย่างน้อยนะสี่นาทีนะฮะ เพราะบางท่านดูแบบทุกคลิปแต่ว่าดูแค่นาทีเดียวเนาะนะ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลยนะ คือดูยังไงก็ได้ นะให้มันเห็นโฆษณาขั้นตรงกลางก็ได้อะนะครับคือบางทีโฆษณามันจะวิ่งอยู่นาทีที่สาม สี่ ห้านะครับแต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณสี่นะฮะคุณผู้ชมนะครับ นายบอกว่าจะกินข้าวเต็มจานเต็มเต็มกะละมังเห็นตักนิดเดียวเอง
เสือเอาเอานี้ด้วยเสือ
อ้าวมีการจะแบ่งคืนให้เราแล้วนะฮะ
ภาษาเรา <coughs> ภาษาเราได้กับข้าวมาแต่บ้าน
อืม
เอาเจอไปทำ
โอ้ยข้าวเยอะนะเนี่ย ไอ จะบอกว่าเพลงใหม่ของอาจารย์สุดาน้ำเพราะมาก
ว่า
เพลง March เอฟ ซี ที พี
อ๋อ
ไปหาฟังเด้อเพราะหลาย ฟังแล้วนึกถึงสมัยเรียนประถม เพลง March เอฟ ซี ที พี โอ้โหกับข้าวเอาแตงมาจากไหน
ดูกับข้าว ดูกับข้าวแล้ว
ไม่ยาก อ๋อ จะกินอะไรก่อนเนี่ยกับข้าวเยอะ
กับข้าวเยอะมากเลยดู
กินพะโล้ก่อน
โอ้
เจ้าชอบปลาค่อยชอบปลาเขาก็กินปลา
เอาชิมก่อนชิมพะโล้ก่อนเมื่อวานไม่ได้กินใช่ไหม
อืม
เจ้าชอบพะโล้เจ้าก็กินพะโล้
เออ
ชอบกินน้ำพะโล้
อืม
อืม
ยัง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 
ยังยัง
<laughs> เสียงไปก่อนเฉยๆ อืมอร่อยมาก พอดีเป๊ะเลยนะ
อืม
ว่าว่าจะสั่งให้ปุ๊ไปด้วยมีปุ๊มันดึกอะ
อืม กลับมาก็เหือห้าทุ่มแล้วมั้ง
อืม
ไอ้กินน้ำพริกกับผักหวานเหรอ
ใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะ
เออมันจะไปทำงาน
มีปลาจากไหนเนาะปลา
กินให้มันเสร็จเลย
ก็ เอฟ ซี มาให้เมื่อวาน
อ๋อ
ตลาดที่
ของคุณ
อันนี้บ้าน
ของของของคุณอ้อย
ย่า บ้านบ้านย่าบ่เนี่ย
หมอ
ตลาด
ตลาด
อ๋อของย่าวายแล้ว
วายแล้ว
ต้มยัง
ผู้ช่วยพระเย
แม่นบอกโอ้ อมใส่จะพัง
อืม
เออเอา เอาย่าฟังออกบ่
หืม
อืม เฮ้ย
อย่านะ
ก็ยังว่าเออพอพูดไปแล้วเออพูดไป
อย่านะ
ก็ไม่รู้เรื่องอะไร
อย่านะอย่าไปเชื่อนะเพราะเขารู้เขาฟังออกแล้วนะ
อืม
พูดกันบ่อยไง
อืม
เออนี่คำว่าเออพูดไปเราไม่รู้เรื่องเราพูดไปเลย เราไม่รู้จักเรามืดตึ๊บ
อูล อูล
กินข้าวอ่ะ
โอล โอล
ออกเสียงถูกไหมอูล
อุ่น
โอล
ไม่ถูก
ภาษาไทยเรียกว่า
ข้าวที่
ข้าวติดคอ
อืม ภาษาเขมรเรียกว่าอูล
กินแบบแห้งๆข้าวติดคอ
ใช่เพราะว่ากับข้าวมันแห้งไง
อืม
มันไม่มีน้ำซุป
ถ้าแบบนี้มันต้องข้าวเหนียวนะ
เป็นไงเสือต้องซุปไอ้นี่ตลอดเลย
อืม
เป็นไงเสือไข่พะโล้
อืมอร่อยพอดีเป๊ะ อันนี้ตอนแรกน้องน้ำมนต์เขาทำเมนูสเต็กเหรอ
เต็ก อันนี้อันนี้อันนี้ ดำๆอันนี้ป้าที่
อืม
สเต็ก
บ้านหมัก
สเต็ก
อันนี้ป้าที่บ้านหมัก
หมักแล้วมาทอด
หมักแต่เมื่อวาน
อืม เสียงนี้เป็นเสียงเฟซบุ๊ก มันก็ยก
อันนี้เราไม่มีเฟซบุ๊กตอน
นี่แหละสเต็ก
เหรอ
นี้
สเต็กป้าบอกว่ากินนะยาชี
แต่เสียงนั้นเป็นเสียงเตือนเฟซ
เจ้าเข้าไปเอ็ดน้ำลายเจ้าต้องกิน
เฟซบุ๊กมีอยู่ อันเดียว
แต่อร่อย
ไม่ได้หมัก แต่ถ้าเมนูเดียวกันมันชอบมา
ไม่ไม่มีกับข้าวแต่ก็ไม่ไม่วายที่จะไม่มีน้ำพริก สังเกตดูนะ
อืม
อืมจะขาดน้ำพริกไม่ได้เลยนะ ไปต่างประเทศหาน้ำพริกไทยกินยากนะ ไม่ได้
ก็ต้องห่อไปเนาะ
แบบมันแห้ง ตอนนั้นพาไปมาเลเซียขนน้ำพริกไปกินกันเออ
อืม
แต่เห็น
อย่างเราไปทำงานต่างประเทศไปเกาหลีไปเราก็ต้องห่อไปนะ
ค่ะ ไม่งั้นที่อื่นมีแต่กับข้าวเขา เขากินไม่ได้อย่างนั้นหรอกบางทีเขาคิดถึงน้ำพริกนะ
ตอนนี้มีคนรับหิ้ว สมมติว่าย่าทำงานอยู่ที่ดูไบใช่ไหมแล้วย่าจะกลับไทย
อืม อืม
ย่าก็จะหาออเดอร์อยู่ในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นะใครจะเอาอะไรบ้างรับหิ้วนะ
เออ อืม
ก็จะบวกค่าหิ้วห้าสิบบาท
อืม
อืม
ฝากซื้ออะไร
ฝากซื้อ
อืม
อืม
เรียกรับหิ้ว อืมไข่ขาวเต็มเต็มเลย
อืมวันนี้เราก็ไปซื้อขนมได้สิ อืมวันนี้ว่าเหรออืม ไม่ว่าจะมา อย่างนี้วันนี้เราก็ไปซื้อขนมได้
นี่รู้สึกจะเดือนนี้จะเดินสายนู่นเลยสิบเก้าก็ต้องไปอีก
อืม
อืม เราอยู่กันแค่นี้เอง ใช่ไหม <laughs> ก็อยู่กันแค่นี้เองมันก็ต้องไป
อร่อยจังเลยกับข้าว
เออเราก็จะไป แล้ววันที่สิบเจ็ดนี่ล่ะไม่ได้ไป
เราก็ไปดูแลแกนั่นแหละ
ไม่
มินน้อยอยู่
เธอบอกแล้วว่าไลฟ์สดครึ่งวันก็ได้
อืม อืม จริงเหรอ
ไล่อยู่ที่นี่แล้วอยู่นี่
เรายังเคยทำสองชั่วโมงแสนหกมาแล้ว
อ่ะอันนี้มันตั้งเจ็ดแสน
ไม่ใช่ของของวัดกกตูม ห้า
อ๋อ
เขาบอกว่า
หมื่น
อ๋อห้าหมื่น
อืม
อ๋อเราจะไปวัดกกตูมก่อนเนาะ
อืมถ้าเราไม่ไปเราเราจะร่วม
อ๋อเราจะร่วม
ร่วมมอบ
อืม
มอบปัจจัย
ใช่ค่ะ อืม เอฟ ซี เด้อนี่
แอน
กับข้าวกับแอน
ช่องแอนกับช่องเสือสองช่องก็
ได้แล้ว
เหลือเหลือเหลือเชื่อแล้วนะ
อืม อืม
ไม่ส่วนมากก็ดัมเบอร์วัน
อืม เสือเขามีมนต์เสน่ห์อะไรก็ไม่รู้
เออเสือเออ อ่าอืม
พูดออกไปก็กวักมากวักมากวักมา
ทำบุญทำบุญ
เออ
ทำบุญเนาะ
เออ
ชาติหน้า
ไม่ดีช่องไหนก็แล้วแต่ดีหมดเลย <laughs> ดีหมดเลย
ชาติหน้าเราก็จะแบบนี้
ใช่ค่ะ
เป็นสะพานบุญให้เขา
ชาติหน้าเสือก็จะเป็นสมุนเทวดา
อืม
อืม
อืม ยิ่งเราช่วยเราก็เหมือนได้เป็นสะพานบุญเลยเรามีช่องเนี่ย
อืม
การไลฟ์สดนะ
สะพานบุญ
อืมใช่
อืม เป็นสะพานช่องยากกับได้บุญ
สร้างวัด เออ อ่า
ทุกช่องเลย
ทุกห้อง
อืม
เพราะว่าเป็น
วันนี้ วันนี้ที่ดูเงียบๆไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชม
อืม ทำไม
ปุ๊ไปกับน้องหมิว
เออป้าดา
แม่ดาไปกับ
นาเดีย
นาเดีย
อืม
ป้าลุงช่างไปกับน้ำมนต์
เออ
เปิดเทอมวันแรก อยู่กันตอนนี้ ห้าคนกับพี่รอง ใช่ไหม แม่คำใสหมิวไปไหน
ทำกับข้าว
ไปทำกับข้าวพ่อฟื้นตื่นไปวิ่งตีห้า
อยู่อยู่อยู่ตึกอะเกิด
ตอนนี้กลับมาน่าจะพักผ่อนเพราะหมดแรงเพราะพ่อฟื้น
ใช่พ่อนอนอยู่ เดินผ่านมาเห็น
มันนอนเหรอ
อืม แกแกบอกว่าขอนอนก่อน
ไล่แกงแต่ยังไม่ตีห้าแกขึ้นไล่วิ่ง
อืม
อืม เพราะว่าพ่อแกอายุเยอะแล้ว
น่ะมาแล้ว
อืม อืมมาเลยมากินข้าวแล้ว
อ้าว
อืมเอาเอาลงไป
มามากินข้าวมินน้อย
เรียกมาคุยเขาค่อยๆแอดมินเช้า
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นักเรียนมากินข้าวแล้วลูกมา
อื ม
อ๋อยังไม่ใช่นักเรียนเกทาโอ
อ๋อห้นูไม่ใช่นักเรียนเหรอ
อามาลูกมานั่งกินข้าวค่ะ
หนูเป็นเด็กอนุบาลเหรอ
โอ้เขาเป็นอนุบาล
ไม่ใช่เหรอ
อื
อ่ะอืม
ม โอ้ยอ่ะ
กินข้าว
อาตักข้าวมาเนี่ย
มากินข้าวแล้วเด็กเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักข้าวมาให้มัน
กับข้าวอร่อยมากโดยเฉพาะไข่พะโล้ใครไม่กิน
เราก็จะอิ่มแล้ว เออ
อันไหนลูกอันไหน อันนี้เหรอ
เสียดาย
แต่มันมีแต่ข้าวเจ้านะ
ตักข้าวเจ้ามา
อืม
อันไหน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 
ไข่พะโล้แซ่บหลาย
ใครทำคะพี่เสือ
ป้าให้บ้านทำ เมื่อคืนกลับมาดึกเกือบห้าทุ่มเลยไม่ได้ชิมมาชิมตอนเช้า
อันไหนอันนี้บ่ลูกอันนี้บ่
อืม
โอ้พี่
น้ำพริกครับ
น้ำพริกเจ
พี่แอนใช้มือเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำพริกเจกินคนเดียว
ชาว บ้านกินคนเดียว
ไม่แบ่งใครเลย แต่เราก็ไม่แบ่งแอนเหมือนกันไข่พะโล้
เออใช่ใช่
<laughs>
อ่ามีน้อยมีน้อย
โอ้โห
มีน้อยกินไข่พะโล้ไหม
อืมอ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วอ่ะอ่ะเอาอิ่มนั่งกินบ้าง
ไม่เอาเหรอ อร่อยนะ
อืม
อืม
มันเผ็ด
ไข่พะโล้ที่ไหนเผ็ด
อืม
กินนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ไข่พะโล้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยพะโล้อ่ะอร่อย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ เสือป่ะเสือจอ แล้วโยเต้าโยเวนเวนเต้า
อืมก็เฮ้ย ก็เฮ้ยจะ